สังเกตโครงสร้างนะเนี่ยมันเป็นดินหมดเลยเอ้ยเป็นหินหมดเลยฮะ
เป็นหินครับ
หินก็เด่นออกมา
เฮ้ย มันมีขยับครับอาจารย์
ตรงนั้นแล้วมันติดรากใหญ่ตรงนี้
มาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าล่ะ
<laughs> แน่นมาก
ครับ
ก็
ครับ
เราจะเอารากชุดพวกนี้ฮะออก รากเยอะมาก
สุขภาพดี
ครับ